อนันตปัจชเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด
โอ้
เย่
เยโอ้เยโอ้เยแทนแทนแทนโอ้เยโอ้เยโอ้เยแทนแทนแทนโอ้เยโอ้เยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
ลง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 
เป็นอะไรยะ
โอ้ยเราจะไปทันไหมเนี่ยนัดถ่ายรายการเนี่ยนัดถ่ายรายการเนี่ย
อุ้ย นี่ มันแบนหรือว่ามันรั่ววะเนี่ย
โอ
ไปต่อ้ไม่ได้แล้วทำยังไงอะเสียเวลาโดนว่าแน่เลยอะ
เจ๊
อะไร
เห็นอะไรนู่นไหม
ฮะ
<laughs> เหินการช่าง
ไปสิไปสิเร็ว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 
ยกเลยไม่งั้นวันนี้เราไม่ได้ยกครัวกันแน่เลย
ยกไป โอ้ยรีบเข้าไปเลยเนี่ยโอ้
มาเลยโอ้ ย
ยมันเป็นอะไรคะ
แล้วจะไปทันยังไงล่ะเนี่ยเอาวางวางวาง
ทำยังไงทำยังไงเอาว่างไหนดูดิ มันน่าจะรั่วไม่ได้แบนเฉยๆแล้วเนี่ย
รั่วจะอะไรล่ะไม่รู้เนี่ยมันจะไปไม่ทันงานเขาเนี่ย
เว้ย โวยวาย
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยเนี่ย
เฮ้ยมันใช่มอไซค์ที่ไหนจักรยาน ไม่ทันแน่นอนเชื่อชัวร์
ไหนไหน
โอ้10 โมงแล้วด้วยเนี่ยทำยังไงดี
จะทำยังไงล่ะเนี่ยจะทำยังไงล่ะเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
จะไปเนี่ย
เฮ้ย
ยกครัวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป
ไม่ต้องไปไหนแล้ว ถึงบ้านเขาแล้ว เหินการช่างใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
เฮ้ยตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ตัวจริงเซ่
นี่ เคยดูแต่ในไลฟ์สดแต่ไม่รู้ว่าบ้านนี้ชื่อเหินการช่างโอ้โห อ้าวตัวจริงก็ทักทายคุณผู้ชมหน่อยแล้วสวัสดีค่ะ
ดู step การทักทายคุณผู้ชม เราต้องเป็นแบบว่าเขาชอบไลฟ์บ่อยๆเราก็ต้องแบบว่าสวัสดีค่ะโซเชียลแคม
ฮะ ไม่ใช่โซเชียลแคม
ไม่ใช่เหรอ
คนละงานคนละงาน
อ๋อคนละงาน
ทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกับรายการยกครัวทัวร์บ้านเพื่อนนะทุกคน1 2 3สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับนะคะเทปนี้กับรายการยกครัวทัวร์บ้านเพื่อน
ยก
<laughs> วันนี้เพื่อนของเราเป็นเพื่อนรุ่นน้องในกองถ่ายบ้านนามหานคร
ใช่แล้วเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกวัยใสเลยนะคะกับมินิซีรีส์เรื่องนี้
บ้านนามหานครค่ะ
รับบทเป็นอะไรนะคะ
รับบทเป็นคุณครูสา
นี่
เป็นคุณคร
วันนี้เยือนบ้านครูสากับน้องสมายสาวช่าง
ู จ้า จ้า
ถ้าพูดชื่อสมายสาวช่างนี่คือหลายๆคนในโซเชียลก็จะแบบ นึกถึงเลยคือแบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงที่แบบสวยผมยาวแต่เก่งในการ ทำเลยนะ
งัดแงะ
งัดแงะงัดแงะ
งัดแงะ ไม่น่าเชื่อ
เขาได้หลายแนวไงแบบเป็นผู้หญิงสตรองธรรมะทแมงด้วย
ฮะ หวานหวานก็ได้
เออได้หมดเลย
สวยด้วย
จ้ะ
เก่งด้วย
สวยเหมือนพี่เลยดีมากน้อง
คนอะไรก็ไม่รู้ ว่าแต่เนี่ยจะซ่อมให้พี่โฟมอนหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวอันนี้หนูซ่อมให้
เออ
ฮะ
จ้ะ
แต่ว่าแต่พี่โฟมอนกับพี่ป๊อปเปิ้ลนี่กินข้าวกันมาหรือยังคะ ทานอะไรกันมาหรือยัง
ไม่น่าเลยไม่น่าชี้พงให้กันหรอกเล
ไม่ เอาจริงๆนะคุณผู้ชมไม่น่าเข้าทางหรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ย
พี่หิวอยู่ครับผม
หิวใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันดีกว่า
หิว คือเดี๋ยวพอทำอะไรกินเสร็จแล้วอยากจะมาขอแอบดูวิธีการซ่อมของสาวช่างหน่อยได้ป่ะ
จ้ะ เออ
ได้เลย
คอยเห็นแต่ในที่เขาไลฟ์สดไงว่าเขางัดยางออกหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเขามีวิธีการทำไงมันต้องใช้แรงมากน้อยขนาด
จ้ะจ้ะ มันง่ายมากเลยแต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องเพราะ
จริงเหรอ
จ้ะถูกต้อง
ฉะนั้นเราต้องไปกินข้าวกันก่อน
เติมพลังงานก่อนค่ะเดินทางมาไกล
ใช่
เดี๋ยวไปแล้วนะไป
นะคะ
ไป
สิแม่จ๋ามีอะไร
เอาละคุณผู้ชมคะ ในเมื่อเรามาเยือนบ้านสาวช่างที่มีความเก่งคือเรื่องของช่างเนี่ยเจ๊
จ้ะ
มันเป็นเรื่องของผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ผู้ชายต้องมาซ่อมลงซ่อมรถอะไรอย่างงี้
มันต้องแบบถึกบึกบึนไงมันถึงจะทำได้
แต่ นั่นดิแต่ผู้หญิงเนี่ยมันต้องแบบแม่ศรีเรือนทำกับข้าว
ใช่ ถูกต้อง
เราก็เลยมีการท้าทายน้องสมายเกิดขึ้นค่ะว่าน้องสมายจะสามารถทำกับข้าวได้เหมือนแม่ศรีเรือนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิจะอร่อยกรุบกริบฟุ้งฟิ้งขนาดไหน
ก่อนที่เขาจะรับคำท้าเรานะรู้ไหม
ว่า
เครียดอยู่นานหลายวันด้วย
เฮ้ยเขาซ้อมเลยเขาซ้อมตีสี่ตีห้าเขาไม่นอนเลย
เฮ้ย จริงเหรอทำอะไร
เนี่ยมาหาทำกับข้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง
ทราบข่าวมาว่ามีโค้ดดีด้วยค่ะคุณผู้ชม
โค้ชมือหนึ่งเลยนะคนเนี้ย
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไร
นั่นเด้
ถามเจ้าตัวเลยดีกว่า
ค่ะวันนี้
วันนี้ทำเมนูอะไรจ๊ะ
จะเป็นชูชีปลาดุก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 
ปลาดุก ปลาดุกใช่ปลาที่มันโหด
เป็น
ไม่ใช่ปลาดุกไม่ใช่ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกอ่ะยังไงเคยกินแต่ชูชีปลาทู
เออ
ใช่ก็เปลี่ยนจากปลาทูเป็นปลาดุกแค่นั้นเอง
เออ
แต่เดี๋ยวแก้ก่อน
ว่า
แม่ครัวมือหนึ่งที่โค้ชหนูมาเนี่ยคือมือหนึ่งทำกับข้าวอีกมือหนึ่งไม่มีหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่มือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่จะเป็นมือหนึ่งทำกับข้าวอีกมือหนึ่งตักกินกลับครับผม
อ๋ออีกมือหนึ่งตักกิน
โอ้ยหยอกหยอกหยอก
ยังไงนะคะสมัยขอบอกนิดนึงว่าปกติเราอยู่กับน้ำมันเครื่อง
เออ
เราอาจจะไม่ค่อยชินกับเครื่องมือที่แบบเป็นกับข้าวกับอะไรถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องแบบว่าโทษโค้ช
เฮ้ย
มันเหมือนกันแหละอันนั้นน้ำมันเครื่องใช่ไหมอันนี้เป็นน้ำมันพืชเออ
อันนี้น้ำมันพืช
หรือเราจะลองเอาน้ำมันเครื่องมาใส่ใน
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน ว้าย
ได้ไหม
มันจะกินได้ไหมเล่าไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ล้างท้องกันยาวเลยนะพี่นะ
โอ๊ยทำไมฉันรู้สึกปวดหัวมากเลยเนี่ยกับเทปนี้เนี่ยอะ
โอเค
พร้อมจะลงมือแล้วเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ
ไหว้พระก่อนไหม
เออ
ก็ดีค่ะ
เขาบอกว่ามันต้องไหว้ครูก่อนจะทำอะไรก็ตามแต่นะอปัตถิเยอปติเทเทนาอปัตถิยาอปติทาทานีอปัตติเปอปติเปเปนะ ตัมปนรับตุมปนตุมปตุมปตุมปตุม โบ
โอเค
โบ โบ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 อปตุมปตุมปตุม
เฮ้ย
เขาจะทำแล้ว
อ้าวจะเริ่มแล้วเหรอจ๊ะ
เขาจะเริ่มแล้ว
จ้า
นี่ก็มานิดเฮ้ย
อ่า นี่น้ำมันพืช
เทคนิคอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นเพราะว่า
เข้าไหมจะเข้าไหม
ถ้าเข้าเราจะให้เห็น
ถ้าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าเราปิดทางนี้
เราไม่ให้
เราไม่ให้เห็น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวพี่ช่วยนะเราต้องทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
จุดเตาแก๊สก่อน
ใส่น้ำมันเลยเนาะ
ใส่นิดเดียวนะเพราะว่าพี่กับพี่โฟมอนเป็นคนรักสุขภาพถึงได้หุ่นดี
พอแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวยังไม่ลงเลย
นิดเดียวนิดเดียวมันเก่งเลยเนี่ยพอบอกนิดเดียวเนี่ย
พอแล้วล่ะ
โค้ชว่าไงคะโค้ชขนาดนี้
โค้ชว่าไง
ฮะ
โค้ชต้องดูก่อน
โค้ช อยากให้เห็นหน้าโค้ชมากเลย
โค้ชลองเอานิ้วจิ้มกระทะหน่อยค่ะโค้ช
ไอ้โค้
โค้ชก็เอาจริงด้วยไง
ช คุณผู้ชมดิฉันก็ไม่สนไม่เข้าใจว่าโค้ชกลัวเสียงจะเข้ากล้องทำไมโค้ชบอก คือจะบอกลูกสาวว่านิดนึง
ลูกสาวก็งงแม่คะส่งเสียงได้ค่ะ
ใส่น้ำมันไปละรอน้ำมันเดือดก่อนตอนนี้คือต้องใส่ไฟแบบ
อ่าใส่น้ำมันเลยรอน้ำมันร้อนนิดนึง อ่อนๆ
อ่อนๆเหมาะกับพวกเราละทำไมจ๊ะหน้าอ่อนปัญญาอ่อนนี่แหละ
ใช่ ใช่ ใส่เลยนะ
ใส่ไป
ชิมฝีมือน้องสมายโอ้โห โอ้โห
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังใส่พริกแกง
จ้า พี่อยากแบบบี้จังเลยอ่ะพี่ขอบี้ได้ไหม
นะ ไปช่วยหน่อย
ใช่ใช่โอ้ย
โอ้ยเป็นคนชอบบี้อะ
คือเป็นคนชอบบี้ชอบแบบ
จัดไปช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันนะ
คือ challenge ของเราคือว่าน้องไอนี่ปกติคือคุณแม่จะทำกับข้าวทาน
ใช่แม่จะเป็นคนทำกับข้าวค่ะ
แต่ปกติคือไม่ค่อยได้ลงครัวเอง
ใช่ไม่ค่อยได้ลงครัวเลย
นี่แหละวันนี้แหละคุณผู้ชม
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้คุณแม่ขายด้วยใช่ไหมกับข้าว
เราจะได้มาทดสอบ
ใช่แม่ขายค่ะไม้ก็จะมีหน้าที่ทอดหมูตักกับข้าวไปให้ลูกค้าเสิร์ฟลูกค้าล้างจานอยู่หลังร้าน ใช่แม่จะเป็นคนทำเครื่องกับข้าวทุกอย่างเลย ใช่
อ่ะเสร็จแล้วยกตัก
เอ้ยยัง
ยังไม่เสร็จแล้ว
กะทินะ กะทินะคะ
กะทิ
อยากให้เห็นโค้ชของเรามาก
เราอาจจะได้ยินเสียงแบบ แบบแบมมา
อีกครึ่งช้อนนะ
ได้ค่ะ
อีกครึ่งช้อนนะ ห่างเลยป่ะห่างเลยป่ะ อ๋ออะไรนะอะไรนะ ว่าไงนะว่าไงนะ
ทำไม โทรหาแม่เลย
เอาช้อนหนึ่งพอไหม
เมื่อสักครู่นี้เป็นหัวกะทิ
อันนี้หางกะทิ
อันนี้หางกะทิ
อีกช้อนนะ
เออ
ไม่แม่ไม่พูด
เขามีการถามกันด้วยเว้ยเฮ
พอ้ยังเอาพอแล้วเอาพอแล้วอ่ะ
ย ย้ำกันอีกทีนะคะคุณผู้ชมรายการของเราเป็นรายการที่ธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นใครอยากจะพูดอะไรอยาก
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่า
จะได้หมดเลย
ได
เปิดไฟเปิ้ดไฟ
ใส่เครื่องปรุงนะ
ใส่เครื่องปรุงมาเลยจ้า
น้ำมันหอยนะ
ได้แก่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
คือจะบอกว่าเครื่องปรุงเนี่ยนะ
จ้ะ
โค้ชคุณแม่เนี่ย
โค้ชคุณ
ก็เตรียมไว้แบบว่าเตรียมไว้พอดีเป๊ะ
ร้อนไหมกระทะร้อนไหม
เตรียมไว้แบบพอดีเป๊ะเลย
เมื่อกี้น้ำมันหอย
ใช่อันนี้
น้ำมันหอยหอม
หอยหอม
ไอพี่ยิ่งยงไง
อ๋อเพลงพี่ยิ่งยงนะคะใส่เลยนะ
ขายตลอด ใส่เลยจ้านี่คุณแม่แบบนับจริงๆนะน้ำตาลกี่เม็ดกี่อะไรอย่างเงี้ยคุณ
ค่ะ อันนี้
นี่แม่นับหมดเลยนับเป็นเม็ดเม็ด
แม่นับไว้หมด โอ้ จ้า
นะอ๋อ
ให้กล้องดูหน่อยตอนนี้เราใส่
นับเป็นเม็ดเม็ดนะคะ
น้ำตาล
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะคะ
คุณผู้ชมถ้าจดได้จดเลยนะคะเพราะถ้าคุณไม่จดคุณก็จะไม่ได้จดค่ะ ตรงไหนแล้วเนี่ย
ก็ถูกมานะ
ก็ถูกถ้าคุณไม่จดแล้วคุณก็จะไม่ได้จดไง
ต่อด้วย
ช้อน
อูมามิ
แคะลงมาหน่อยอูมามิ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะอูมามิเลยอ่ะ
รสชาติแซ่บ
ใช่แซ่บหลายแซ่บหนอคุณก่อน
ควันเริ่มมาละ
เอ๊ะไฟติดหรือเปล่า
ติด
ติดนะติดนะ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
เตาแก๊สเหรอ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
ตัวใช้ได้เลย
ใส่หัวกะทิอีกนิดนึง
เนาะรสชาติมันจะได้แบบมันๆนะคะคุณผู้ชม นี่แหละ
เริ่มปุดๆแล้วนะเริ่มปุดๆแล้ว
เริ่มมันของเราเนี่ยมา
เริ่มปุดๆแล้ว
เลขอะไรเลขอะไร
ฮะว้าย มันไปถึงจุดนี้ได้ยังไง
เลขอะไร เปิดไฟแรงกว่านี้ไหมแม่
ที่ปลามาใส่
แม่เริ่มมาแล้ว
เอาชิ้นปลาใส่เอง
แม่เริ่มมาใกล้ๆแล้ว
แม่บอกว่าทำแล้วไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยทำเองดีกว่า
แม่ยืนเกรงอยู่ตั้งนาน
ยังเกรง มาสเตอร์เชฟมาสเตอร์เชฟ
คือ
มาสเตอร์เชฟเลยจ้ะ
จะเถียงโค้ชเชฟของเราก็ไม่ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะถ้าเราเถียงโค้ชเราเนี่ยเดี๋ยว
เพราะ
เพราะว่า
โค้ชไม่ไปทำกับข้าวเรากินที่กองถ่าย
นั่นน่ะสิ
ยุ่งเลย
รสชาติอร่อยอร่อยแบบนี้หาได้ที่กองถ่ายบ้านนามหานครนะจ๊ะ
นี่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
นั่นไงแม่เริ่มแย่ง
นี่
อ้าวแม่ทำ
เป็นไงล่
เป็นไงล่ะเป็นไง
แล้ว
ะ
ล่ะ เอ้ยมันไม่ได้ดั่งใจโค้ชเว้ย
ถูกใจไม่ทันใจไง
ไม่ทันใจแม่แม่ทำเองเลย
ไม่ได้ดั่งใจโค้ชว่ะ นี่ดูดิเฮ้ย เอาละเอาละ
เริ่มละเริ่มทีละนิด
เฮ้ยพวกเรา
แม่เข้ามาแม่เข้ามา
จ้ารอให้สุกก่อนอย่าเพิ่งกลับ
อ๋ออย่าเพิ่งกลับ
เพราะว่าถ้า
อย่าเพิ่งกลับเพราะว่าต้องกินข้าวก่อน
โอ๊ยไม่ใช่หมายถึงอย่าเพิ่งกลับปลาเดี๋ยวมัน
ใช่
อ๋อ
จะเหม็นคาว
เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเมนูแบบแซ่บๆใช่ไหมคะนู่นทางนู้นก็ยังมีลอดช่องให้กินอีกทีนี้โห
จ้ะ จะผัดพริกแกงลอดช่องด้วยเหรอจ๊ะ
ป้าต้องให้กินลอดช่องกินแบบว่ากินแก้เผ็ด
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
สันดานไพร่
ใช่ไหมจ๊ะ โยนกลับมาเลย
ดีนะที่หลบทัน
ทำไมจ๊ะ
หอมจังเลยจ้า
หอม
อยากจะ
มาเดี๋ยวหนูกลับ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 
กลับก่อนเป็นเป็ดแล้วลูก
ผัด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 
นี่
ผัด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 
ฝีมือดีนะเนี่ยเราเนี่ย
คุณผู้ชมคะ
จ้า
คือถ้ามาที่เหินการช่างนี้นะคะ ถ้าปกติเขาจะบอกว่ามาทำ
รถค่ะใช่
มาซ่อมรถใช่ไหมบางคนบอกอยากมาเจอน้องสมาย มาร้านนี้ได้แต่ถ้าอยากจะกินฝีมือดีๆเตรียมสินสอดมาขอ ลูกสาวบ้านนี้ได้นะ
น่าจะแพงมากอะ
ขอลูกสาวหรือขอแม่คะ
ขอแม่ แต่วงเล็บนิดนึงนะคะ
ว่า
มนรักลูกทุ่งเนี่ยก็ต้อง10 ล้านเฮ้ยไม่ใช่
10 หมื่น 10 หมื่น
โทษค่ะมนรักลูกทุ่งเนี่ยก็ต้อง10 หมื่น แต่ที่บ้านนี้10 บาท ไม่ได้นะคะไม่ได้
นะคะ
ไม่ได้
ช็อต
ไม่จะบอกว่าไม่ได้10 บาทไม่ได้
ได้
10 ล้านครับผม
อ่า
ตอนนี้มี1 ล้านแล้ว
ยังไงคะ
การช่าง
อ๋อหนูก็คิดว่าหัวล้าน
แหมคิดไปไกลนะเนี่ยเราอ่ะ
ก็ล้านล้านเหมือนกัน หัวเถิก
ของตัวเองกันไปก่อน
อยากให้พี่โบมดเปิดหมิงบ้างนะ
ใส่ผักได้แล้ว
มีร้านเหมือนกันครับผม
ผักนะ ใส่ผัก
สาเหตุที่คุณแม่ไม่ตักผงชูรสให้เยอะก็เพราะแบบนี้แหละคิดว่า
เทคนิคเพิ่งได้เรียนจากคุณแม่
อ่ะจัดไปค่ะจัดเลย
เวลาใส่ผักอ่ะมันจะโรยแบบไม่ได้แบบธรรมดาไม่ได้มันต้องแบบอย่างเงี้ยแล้วก็
ป๊อก
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
ทำไง
อ่ะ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 อ๋ออ่ะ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 
โอ้โห
ปั๊บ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 
คุณเนี่ย
อ้อมหลังอ้อมหลัง
โอ้มาลองกองก้อยมาลองกองก้อยมาแรงเก่งเก่ง โอ้มาลองกองน้อย
จัดไป
แม่บอกว่าพอพวกเองทำเสร็จแล้วพวกเองกวาดกันด้วยนะ
กระทะนี่ขังแน่นอนค่ะ
คือ
มนต์คาถามาเต็ม
คือมันเป็นเมนูที่แบบอยากทำอะไรเราก็ทำ
ใช่
ขอให้มันกินได้ก็เป็นไส้ไล่เลย
ได้เลย
คิดว่าตากล้องจะกินได้ไหมเนี่ย
ตากล้องถ้าตากล้องกินเมนูนี้ไม่ได้ตากล้องกลับไปกินน้ำพริกปูนาตากล้องเลยนะที่ฟาร์มน่ะ
อ๋อ
ไปเลยที่อุตรดิตถ์อ่ะโอ้ยนี่เขามานครปฐมกัน ไปที่อุตรดิตถ์เลยนะ
โอ้โหนี่อารมณ์ร่วมเยอะ
ปู อร่อยสดสะอาด
ที่ไหนนะฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มเรือตะก้อง
อ๋อ
เนี่ยน้องทำไมไม่บอกพี่
คะ
ก็อยาก
ขึ้นเลยปะ
กินบ้าง
ดับไฟนะ
ตอนไหน
น้องบอกหนูไม่ได้พูดเลยอ่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ผัดคือ ปลาดุกเนี่ยสุกแล้ว
จ้ะ
แล้วก็กลิ่นหอมของพริกแกงที่มันผสมกับ กะทิข้นๆนะตอนนี้ตักขึ้นมาราดใส่จานนี่มัน
ใช่
สีสันน่าทานมากเลย
มาใส่พริกหน่อยจ้า
ใส่พริก
ต้องโรยพริกนะคะ
ต้องโรยพริก
นั่นแหละ พอตัดกับสีพริกที่เราแบบว่าทำมา
เราเป็นคน
เฉียง
ชอบร้อนแรง
มันดูเป็นสีแบบสีออกแบบเผ็ดร้อนนะคะ สีเหลือง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฝีมือน้องไม้
นี่นะ
น้องสมาย
ไม่มี dolly แล้วก็หมุนเอง
เดี๋ยวนะ
หมุนรอบๆอ่ะจ้ะ
ชิมเลยใช่ไหม
ขอชิมหน่อย
อ่ะจ้ะ
ชิมเลย
ใช่จ้ะใช่จ้ะใช่
โอเค
เขาต้องกินในกระทะถ้าเอาข้าวไปคลุกในกระทะด้วยนี่มันจะเยี่ยมมากเลยนะ เป็นไงคะ เป็นไงคะอาจารย์คะอาจารย์เป็นไงบ้างคะอาจารย์ ไม่ถามแล้วก็ได้ค่ะ
อร่อยครับผม
อร่อยใช่ไหม
อยากจะบอกว่า
ว่า
ฝีมือโค้ชนี่ไม่ธรรมดา
ฝีมือโค้ชไม่ธรรมดาทำไมคะ
ใช่ เผ็ดจังเลยครับผม
อ่ะน้ำหน่อยไหมคะน้ำหน่อยไหม อ่ะ
อร่อยมากเลยครับผม
ไปยัง หิวแล้ว
คุณผู้ชมคะ ขอเตือนก่อนนะคะว่า
ว่า
สูตรที่น้องสมายทำไปเมื่อสักครู่นี้ ใครจดทันต้องรีบจดเพราะถ้าคุณไม่ทันได้จด คุณจะ
คุณจะ
เสียดาย มันอร่อยจริงๆมันแซ่บ
เมนูเด็ด
สุดยอดน้องสมายเติมพลังกันแล้วเราจะได้ไปฝึกซ่อมรถกันด้วย
จ้า จ้า ไป
ไปเลยไหม
จ้าเดี๋ยวเราไปต่อ
ไปเลยไหม
ตอนนี้ทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวไปทำรถต่อ
ไปทานตรงนู้นใช่ไหม ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยค่ะ
ไปเลยนะเราต้องไปตามจังหวะดนตรีนะ
อ่ะได้ค่ะได้อ่ะจัดไป
เมื่อกี้อะไรนะอปติเยเหรอ
อานันตปัจชเย
อ่ะ 1 2 3ไป
อปติเยอปติเทเทนะอปติยาโอ
โอ้ย้
ย
เป็นไงบ้างคะ
แซ่บมาก
สุดยอด ฝีมือไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมสาวสวยคนนี้บอกเลยว่าสุดติ่งจริงๆครับผ
มาก
น
ม
ทำกับข้าวอร่อยมากถามจริงทำไมคือทำไมแบบว่ายังหุ่นดีอยู่นี่ถ้าเป็นพวกพี่อยู่กันที่นี่แล้ว
ะ คะ
เนอะ
แม่ทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้พี่กินทั้งวันเลยนะไม่หยุดเลย
สมัยมีเคล็ดลับพี่
จริงเหรอ
ทำไมมีเคล็ดลับ
ด้านหลัง
เดี๋ยวก่อน
คะคะ
<laughs> คุณผู้ชมคะดิฉันรู้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมน้องสมัยต้องหุ่นดี
คะ
นี่ครับผมเพราะว่าที่นี่นอกจากเขาจะทำเครื่องยนต์แล้วนะครับผมเขายังมีอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยครับนี่ครับผม
ขายของเหรอขายของเหรอ
ครับผมครับ
เฮ้ย มันใช่หูเราฮุบที่ไหนแล้ว
พี่โฟมอน
งงหัวใจ
พี่โฟมอนคะสมัยหมายถึงสมัยงัดยางทุกวันค่ะ ไม่ใช่เล่นฮูลาฮูปค่ะ
มันหูแล้วหูตรงไหน
งัดยางทุกวัน
อย่างรถ
อ่าโอ้ย
มันเหมือนนะคะคุณผู้ชม
มันเหมือนนะ <laughs> ใช่มันเหมือน
ว่านึกว่าออกกำลังกายเป็นประจำ
อ๋อ ค่ะ
ขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์
ทีนี้
ค่ะ
แวบเอา
คือเมื่อกี้
นั่งหน่อย
ค่ะ
ให้ทำกับข้าวให้กินแล้วก็เลยว่าคือปกติเนี่ยเราจะเห็นน้องสมายเนี่ยไลฟ์สดทาง
ค่ะ
Facebook ว่าทำโน่นทำนี่ซ่อมโน่นซ่อมนี่ตลอดเวลาวันนี้ก็เลยอยากมาดูของจริงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำอะไร
ก็ทั่วๆไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นธรรมดาทั่วๆไปน้องสมัยก็จะมีเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างนี้
จ้ะ อืม
หรือว่าจะเป็นแบบเปลี่ยนผ้าเบรกอะไรประมาณนี้ค่ะนี่ก็จะเป็น basic บ้านๆแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนแบบพีคขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบอันนี้ก็คือทำเครื่องนะคะประกอบเครื่องเสื้อแล้วก็ฝาท่อนบน
เออ
อันนี้มันก็จะยากขึ้นมาอีก
อืม
step หนึ่งนะ
อืม
ประกอบเครื่องเสื้
เดี๋ยว
อคืออะไรเสื้อ
เสื้อสูบค่ะ อันนี้คือเสื้อสูบอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็นฝา
เออแล้วเวลาเอาใส่เครื่องซักผ้าเอาใส่ไงอะจ๊ะ
นะคะ
เฮ้ยคนละเสื้อแล้วอันนั้น
เอาคนละเสื้อเหรอ
มันคนละเสื้อกัน
อันนี้ซักไม่ได้ค่ะพี่ปอป้อนอันนี้ซักไม่ได้
ซักไม่ได้โอ้พี่ก็งง
เครื่องเจ๊งกันสิคุณ ถามหน่อยนะ
เออ
ค่ะ
คือ อยากรู้จังเลยอันนี้คืออยากรู้ละ
ค่ะ
เน็ตไอดอลไอจอนอะไรพวกเนี้ยคือแบบ
ไอดอลไอดอล
ไอดอลเน็ตไอดอลเขา คือจุดเริ่มต้นมันมายังไงอ่ะ
สมัยก็เริ่มต้นจากนี่เลยไลฟ์สดนะคะ
อ๋อ
อืม
ใช่บอกเป็นแนวทางบอกเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เข้ามาดูสมายว่าโอ๊ยมันทำยังไงอะไรยังไงแล้วก็แนะนำด้วยว่าควรจะทำอะไรยังไงดูยังไงนะคะเขาก็เลยชือบที่สมายทำแบบนี้แล้วก็เลยกดแชร์ต่อๆกันไปทีนี้โซเชียลมันกว้างมากค่ะเขาก็เลยเริ่มรู้จักสมายมากยิ่งขึ้น
อ ม อื ม
ระหว่างที่เรากำลังถ่ายรายการอยู่ตอนนี้น้องเขาก็ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะคะ
เพื่อนๆเข้ามาดูเต็มเลยสวัสดีค่ะ
ทักทายคนที่อยู่ทางด้านนู้นด้วยนะคะ
นี่ไงมีคนบอกว่างัดยาเหงื่อออกทุกวันเลยหุ่นดีจ้า
เออ
อ๋อ ไม่ได้เล่นฮูลาฮูปแล้วคุณผู้ชม
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นโอ๊ยอะไรอะมันเล่นฮูลาฮูปเล่นอะไรวะ จริงๆเลยนะแบบเนี้ยคืองานผู้ชายเลยอะทำไมถึงชอบอะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
เอาจริงๆแล้วก็คือมันเป็นงานที่พ่อเขาสร้างไว้ให้ตั้งแต่เด็กๆเราก็มาสานต่อจากตรงที่พ่อทำไว้แค่นั้นเองนะทีนี้เราจะมันจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่เราแล้วเราพัฒนาไหมเราทำอะไรไหมนะคะ
อืม อืม
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นสานต่อด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากทำอะไรที่ผู้หญิงหลายๆคนเขาไม่ทำกัน
อืม
นะคะมันเป็นความแปลกใหม่ค่ะตรงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เอาจริงนะคือแบบหายากอะ
อืม
ถ้าอย่างปกติเราเห็นผู้หญิงอย่างเงี้ยโหหน้าสวยๆแบบเนี้ยไม่น่าเชื่อแบบซ่อมรถเป็นอย่างเงี้ย
อืม
มหัศจรรย์มากคุณผู้ชมแล้วไม่ได้แค่สวยเท่านั้นนะคะความสามารถเขาเยอะค่ะบอกเลยว่าความสามารถเยอะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่นะบอกคุณผู้ชมไปด้วยบอกคุณผู้ชมไปด้วย
ก็ ตอนนี้นะคะสมายเองก็รับบทเป็นสานะคะในซีรีส์บ้านนามหานครค่ะจะ
อืม
on air ช่อง 5 HD กด1นะใครไม่รู้ก็กด1ให้ดูเลยนะคะ
อืม
ครูสา
ครูสา
ค่ะครูสา
แสดงละครก็ได้
ค่ะ
เป็นนักศึกษาอยู่ด้วยตอนนี้แล้วก็เป็นช่างเขาบอกว่าเป็นช่างซ่อมรถถามจริงว่าถามจริงๆเลยนะเอาตรงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำอาชีพเนี้ยอายไหม
ไม่อายเลยค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ารู้สึกดีกว่าแบมือขอตังค์พ่อกับแม่
ขอจับมือหน่อยนะครับโอ
มือเลอะนิด้นึงนะคะ
ย คือ
<laughs> มือเลอะนิดนึงอ่ะมือเลอะนิดอาจจะมา
เฮ้ย
ชอบอ่ะ
คือ เอาจริงๆนะคือหลายคนเนี่ยชอบแบบบางคนชอบ
อืม
ใช้เงินก่อเปลืองนะผู้หญิงสมัยนี้นะเครื่องสำอาง
อืม เครื่องสำอางไงคุณเครื่อง
ค่ะเครื่อง
ใช้
สำอาง
สำอาง
เงินเยอะ
เสื้อ
ใช่
อืม
บางคนโอ้ยอยากมีแฟนรวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เนี่ยดูดิน้องสาวของดิฉัน
เขาหาเงินได้เองอ่ะ
เขา เป็นผู้หญิงที่เรอค่ามากเลยคุณเนอะถามจริงๆมีแฟนปะเนี่ยเราอะ
ไม่มีค่ะ
อืม
ยังโสดอยู่อะ
ยังโสดอยู่ค่ะไม่มีค่ะ
<laughs> ยากเลยนะจะบอกให้นี่ผู้หญิงเก่งๆเลยเขาไม่ง้อหรอกผู้ชายเฮ้อเห็นรู้ไว้ด้วย
เดี๋ยวอารมณ์
<laughs> ใจเย็น
อารมณ์ส่วนตัว
ใจเย็นใจเย็น
อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยเนี่ยเราอะหืม
ใจเย็นใจเย็น
โมโหส่วนตัวเลยไม่รู้
เพื่อนๆก็ยังอยู่กันเหนียวแน่นนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้น่ารักมากน้องคนนี้
เราจะบอกว่า FC ที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะ 300-400 คนเนี่ยจะเป็น FC ที่ดูสมายอยู่ตลอดแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดเขาจะวนๆกันไป 300,000 follow ที่ follow สมายนะคะ ก็จะมีคนกลุ่มนี้ค่อยๆหมุนมาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ
ก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจกัน่เนาะ
ใช ใช่
อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำให้แบบเวลาเราซ่อมเครื่องซ่อมอะไรไปก็ได้พูดคุยแล้วก็ได้ความรู้จากน้องสมาย
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องสมายฝากผลงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมายนะคะ ตอนนี้ก็มีผลงานเป็นซีรีส์บ้านนามหานครนะคะ ช่อง 5 HD กด 1 นะคะ ตั้งแต่เวลา 5 โมงตั้งแต่ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ เริ่มต้นซีรีส์ตอนแรกเนี่ยวันที่ 3 มีนาค่ะ
ก็อย่าลืมด้วยนะคะฝากติดตามน้องสมายเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเราสองตัวก็เล่นอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ ยหน้าตาดีแบบนี้นางเอกชัวร์
<laughs> คนใช้ครับผม <laughs> นะเอาติดตามละครไม่พอก็อย่าลืมติดตามรายการของพวกเรานะคะยกครัวทัวร์บ้านเพื่อน
ใช่แล้วค่ะที่ทางช่อง BBTV 73 นะคะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งแล้วก็รีรันวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนะจ๊ะและอย่าลืมยังมีอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะคะ HDTV Channel นะคะรายการยกครัวทัวร์บ้านเพื่อนนะจ๊ะ
ตามมาดูว่าพวกเรานั้นจะไปเยือนบ้านเพื่อนคนไหน และเพื่อนคนไหนอยากให้เราไปเยือนที่บ้านของเขา และบ้านเพื่อนของเขานั้นมีอะไรให้พวกเราได้ไปยกครัวไปอิ่มอร่อยหรือว่าไปมีกลเม็ดเคล็ดลับเด็ดๆอะไรที่บ้านเขาก็ต้องรอติดตาม วันนี้ขอบคุณเหินการช่างเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ขอบคุณน้องสมายด้วยนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับผมเจอกันที่กองถ่าย
ะ ขอบคุณคุณพ่อด้วยค่
ได้เลย
ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ
ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ด้วย
ขอบคุณนะคะติดตามกันต่อไปนะคะ
ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ
ใครอยากติดตามพี่โฟมอนหรือพี่คอปเปอร์นะคะ
เอาละ
มา
สามารถกดดูได้ที่
ได้
My Tag เลย
มาค่ะได้เวลาได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาแล้วพวกเรา
ได้เวลาได้เราได้เวลาแล้วพวกเรา
ซ่อม
ได้
พวกเราจะเป็นพี่เบิร์ดใช่ไหม ซ่อมได้ไง
อ๋อพี่บอสจำได้
อันนี้คือจะซ่อมหรือว่าจะยกกลับบ้านเรา
สอนหน่อยนะคะเดี๋ยวปิดกล้องปุ๊บสอนหน่อยนะครับผม <laughs> มีอะไรมันพังไปโชว์เอาใหม่เราหนักเบาเราซ่อมได้